เรื่องราวเกาะหนึ่งบาทปะทะเกาะหนึ่งล้านบาท ในโลก Minecraft นี่ก็คือบ้านของผม และตรงนั้นก็คือร้านอาหาร นี่ก็คือตัวผมที่อยู่ในเรื่องเกาะลอยฟ้าหนึ่งบาทปะทะเกาะลอยฟ้าหนึ่งล้านบาท ในเรื่องมันจะเป็นอย่างไร ไปรับชมกันเลยครับ ฮ่าไปซื้อไก่ทอดกินดีกว่า นั่นไงร้าน เอ วันนี้คุณลุงก็จะมีอะไรขายไหมนะ อืม ลุงสวัสดีครับ เอาลุง แป๊บ เอา ลุง แป๊บหนึ่ง วันนี้มีอะไรขายบ้าง อ๋อ มีพวกไก่ทอด โอ้ เยอะเลย งั้นผมเอาไก่ทอด อืม สองน่องครับ อ๋อ โอเค รอแป๊บ อ้อ เอ็งเอ็งลองหันไปข้างหลังเองสิ อะไรหรอครับ เออ เอาเกาะมาจากไหนอะลุง ลุงก็ไม่รู้ ตอนลุงมามันก็มีเลย โอ้ต้องลองไปสำรวจแล้วแหละ เอออย่าไปเลยนะ มันอันตราย โอ้ลุง ไม่เป็นไรหรอกนะ ลุงเร็วๆ ไก่ทอดเร็วๆ หิว เอาดิไก่ทอด เออ ดี เดี๋ยวผมไปแล้วนะลุง เออเออเออ โอ้ย ก็แค่เกาะลอยฟ้าเอง มันจะมันจะอันตรายอะไรวะ แต่ว่าลองเก็บไก่ทอดกันดีกว่า อืม อืม ทุกคนครับ แต่ก็อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะครับ โอเคนะครับ ก็ไก่ตกลงไปในน้ำไปเลย เกาะนั้นสินะ เดี๋ยวเราว่าเราวางสลามบล็อกไว้ก่อนดีกว่า โอเค โอ้ ตึ๊บอ่า ตรงนี้ก็ได้นะ เอ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ย วางผิดปึ๊บอ่า เฮ้ยจะทำอะไรอ่ะโอ้ลุงหรือลุงก็รู้เอง โอ้ยระวังตัวด้วยนะเออลุงไม่เป็นไรหรอกนะ โอเคแล้วเราจะขึ้นไปยังไงล่ะทีนี้ เอ เฮ้ยเรามาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวดิปล่อยนะเว้ย ปล่อยนะเว้ย เออเอานี่มันก็เกาะลอยฟ้านี่หว่าแล้วเราขึ้นมาได้ไงวะเนี่ยในนี้มีอะไรว้าว โห เออ เราไม่ชอบทองอ่ะ งั้นเอาทองไว้ในนี้แหละ เก็บไปเลย มีอะไรอีกไหม อืม เราไม่เอาทองอ่ะ อ่า เอาทองไปก็ได้ อ่า โอเค น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ โอเค ส่วนไปเกาะเพชร ชวบ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ ตัวนั้นคือสลามบล็อกของเราดีกว่า เอ ปั๊บ เอาฝนตกอีก เออ โอเค ฝนหยุดตกละ เปล่าหรอก เมื่อกี้ผมปรับไปปรับให้ฝนมันหยุดเองนะ เมื่อกี้ ปึ๊บ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะไปต่อตรงเพชรนะ เออ โอเค โอ้ ต่อยากต่อเย็น เอาวางพลาดเฉย ปึ๊บ โอ้โห ไปอย่างยาก ว้าว โอเค ยิงเข้าไปง่ายเลยครับ โอ้ มีชุดเกราะ นี่เท่าไรให้ด้วย เย้เค ว้าว ว้าว โอ้โห อย่างเท่เลยตอนใส่ โอเค เดี๋ยวหาสลามบล็อกที่เรา วางไว้เมื่อสักครู่นี้ก่อน อ่า นั่นไง หวังว่าคงน่าจะไม่ตกตรงอื่นนะ เออ โอ้ยโห ยังไม่ได้ตั้งตัวเลย อืม กะว่าจะตกตรงสลามบล็อกซะหน่อย โอ้ แต่ไม่เป็นไร ตกตรงน้ำ แต่น้ำก็เย็นดี โอเค ไม่เป็นไร เออ ไปอวดลุงดีไหมว่าเราได้ของพวกนี้มา ไม่ดีกว่า หาว่าเราอวดรวย โอ๊ย ตกน้ำ โอ้ ขึ้นไปได้ชุดเกราะฟรี โอ้ ดีใจ ดีใจมากเลย เอ โอ้โห ไม่มีกล่องให้ ไม่มีกล่องก็ เอ้ย เดี๋ยว กล่องเก็บฟืน โอ้ย ไม่ใช่ เราไม่ได้จะไปคราฟอะไร ใส่ของที่เราได้มาใส่กล่องเก็บฟืนดีกว่า เดี๋ยว ส่วน ส่วนอุปกรณ์พวกนี้ ปึ๊บ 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 โอ้โห ใส่ไม่ตรงคู่ ปึ๊บ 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 นี่ไง อืม โอ้โห ก็ไปสำรวจแล้วเจอพวกนี้ด้วย โอ้โห รวยเลยทีนี้ รวย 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 รวยมาก เฮ้ย เดี๋ยวนะ นั่นแม่มดนี่ว่า มาทำไมวะ มาทำไมวะเนี่ย สงสัยสงสัยต้องมาหาเรื่องเราแน่เลย ต้องใส่แล้ว อึ๊บ ปึ๊บ เจ้าแม่มด แกมาทำไมอะ ฉันจะมาเอาเพชร เอเมอรัลด์ทองของฉัน ฉันกะว่าฉันจะไปสำรวจตรงนั้นแต่แกกลับมาแย่งฉันไป วันนี้แหละ แกตายซะ โอ้ยมานี่ดิ มาสิครับ มาสิครับ เดี๋ยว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  แกท้าฉันเองนะ โอ๊ย โอ๊ย จึ๊โอ๊ย โอ๊ย โอ้พิษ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  โอ้โห มาทวงของถึงบ้านเลยเหรอ แล้วมัน แล้วแม่มดรู้ได้ไงนะว่าบ้านเราอยู่ตรงนี้ โห ไม่ได้ละ อย่างน้อยเราก็รอดจากการโจมตีของแม่มดมา ฮ่า แต่ พิษแรงมากเลยเนี่ย ปายาอะไรก็ไม่รู้เนี่ย แต่เป็นยาพิษ โอ้ แต่เกือบตายเลย โอเค โอ้ย นอนพักดีกว่า โอ้ย เผื่อพิษอาจเผื่อเผื่อความปริมาณของพิษจะหาย โอ้ยยังเจ็บปวดที่ปาพิษใส่เราอยู่เลย เอ้ย นอนดีกว่า